หลอด แอล อี ดี แบบขาหลอดไฟเข้าสองทางนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ แบบไฟเข้าสองทาง สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ จะพามาทำหลอด แอล อี ดี นะครับ ขาหลอด แอล อี ดี แบบไฟเข้าสองทางนะครับ ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เราจะสังเกตได้ไงนะครับ ว่าเป็นแบบไฟเข้าสองทาง เหมือนที่ผมเคยอธิบายไปคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบไฟเข้าสองทางนะครับ ขาเขาจะมีเนี่ยครับเป็นแถบใหญ่ๆครับ ทั้งสองด้านนะครับฝั่งนี้ก็มีนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นแบบไฟเข้าสองทางนะครับ ขาหลอดชุดที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับหลอดไฟเข้าสองทางนะครับ แต่กรณีที่เรามีหลอดแบบไฟเข้าสองทางอยู่แล้วใช้ได้เป็นปกติ ถ้าเราจะนำหลอดแบบไฟเข้าทางเดียวนะครับ มาใช้กับขาโคมหลอดชุดนี้มันก็จะไม่ติดนะครับ ต้องมีการวายสายนะครับ ดัดแปลงอีกนิดหน่อย วันนี้ผมจะมาพาทำนะครับทำขาหลอดแบบไฟเข้าสองทาง ให้ใช้กับขาหลอดไฟเข้าทางเดียวได้นะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ อย่างที่ผมเคยอธิบายไปบ้างแล้วนะครับ ในคลิปที่ผ่านมา หลอดไฟเข้าทางเดียวกับสองทางแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้หลอดไฟเข้าทางเดียวนะครับเขาจะมีแถบแถบสีนะครับ แถบ mark ไว้นะครับ เพียงด้านเดียวนะครับ เห็นไหมไม่ไม่เห็นไหมครับอ่ะฝั่งนี้จะมืดๆหน่อยนะครับอ่าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีนะครับ ไม่มีอะไร mark นะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือหลอดไฟเข้าทางเดียวนะครับ จะเป็นสี mark ไว้อย่างนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับ จะเป็นไฟเข้าสองทางกันบ้างนะครับ ไฟเข้าสองทางก็จะสังเกตนะครับ เขาจะทำขานะครับ ขาหรือ mark อะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ใหญ่นะครับ เท่าเท่ากันทั้งสองด้านนี่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า มันจะแตกต่างกันนะครับ อ่าสองฝั่งนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือไฟเข้าสองทางนะครับจะมีแถบ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวนะครับ เท่าๆเขาจะทำไว้สองด้านอย่างนี้เลยนะครับ ในหลอดเดียวกันนะครับ เรารู้ถึงความแตกต่างระหว่างหลอดไฟเข้าสองทางกับทางเดียวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะทดลองกับขาชุดของมันนะครับ เป็นแบบไฟเข้าสองทางนะครับ อ่า เห็นหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง นะครับ เปิดสวิตช์ไฟนะครับ ต่อสายไฟแล้วเปิดสวิตช์ไฟเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะติดนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ จะลองให้ดูก่อน ว่าเป็นของไฟนะครับ แบบไฟแบบไฟเข้าสองทางนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์นะครับ อ่า ติดนะครับ อ่า จะเห็นว่าไฟติดปกตินะครับ อันนี้คือเป็นโคมหลอดของ เป็นโคมหลอดของไฟเข้าสองทางนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดัดแปลงเจ้าชุดนี้นะครับ ให้ใช้ไฟกับใช้กับหลอดไฟเข้าทางเดียวได้นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ อ่า ปิดแล้วนะครับ อ่า ปิดก่อนนะครับ เรามาดูโครงสร้างภายในนะครับ แล้วก็วงจรการไวริ่งสายนะครับ ของแบบไฟเข้าทางเดียวนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มืดหน่อยเห็นไหมครับ อ่า นะครับ จากลายไล่ตรงนู้นเลยครับ ลายมาเข้าขาอีกฝั่งนึงนะครับ แล้วก็นิวตันก็รอที่ขาหนึ่งขาไหนก็ได้นะครับ แล้วก็จ้ำขาที่เหลือเข้าหากันในลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ตามรูปเลยนะครับ อีกรอบนะครับ ลายเข้ามาเข้าขาฝั่งนี้นะครับ สายลาย แล้วนิวตันนะครับ เข้าฝั่งนู้นรอนะครับ แล้วจ้ำสองขาที่เหลือของสองข้างเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ แค่นั้นเอง ลักษณะนี้ก็คือจะเป็น จะเป็นการต่อขาไฟแบบไฟเข้าทางเดียวนะครับ จะดัดแปลงชุดนั้นนะครับ จากเป็นไฟเข้าสองทางนะครับ ให้เป็นไฟเข้าทางเดียว เดี๋ยวผมจะทดลองเอาหลอดแบบไฟเข้าทางเดียวใส่นะครับ ว่ามันจะติดไหมนะครับ อันนี้ก็คือไฟเข้า ไฟเข้าสองทางก็ติดปกตินะครับ ปิดก่อน ทีนี้ผมจะเอาหลอดแบบไฟเข้าทางทางเดียวใส่นะครับ สังเกตว่ามันจะติดไหมนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนนะสังเกตนะครับ มันก็จะไม่ติดนะครับ หลอดนี้ อืม ใส่เรียบร้อยครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เปิดสวิตช์ไฟครับ เปิดแล้ว เปิดแล้วครับ ไม่ติดนะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าหลอดนะครับ ไฟยังไม่ครบวงจรตามนี้นะครับ เราต้องวายสายเพิ่มอีกเส้นเดียวนะครับ ก็จะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอเวลาวายสายแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ดูตามกันไปเลยนะครับ วายตามวงจรนี้เพิ่มสายอีกเส้นเดียวนะครับ เดี๋ยวขอแกะหลอดออกก่อนนะครับ แล้วก็วายสายเพิ่มอีกเส้นเดียวนะครับ ผมได้เตรียมสายมาแล้วนะครับ ผมได้เตรียมสายมาแล้วก็เอาหลอดออกก่อนเลยนะครับ อันนี้หลอดไฟเข้าทางเดียวนะครับ ที่ไม่ติด นะครับ เป็นประโยชน์ก็จะได้มานำเสนอกันนะครับ อ่า อุ้ยขออภัยครับ ขออภัย ขออภัย นะครับ จะเห็นว่า แบบไฟเข้าทางเดียว นิวตันเข้าฝั่งนี้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ลาย ลายเข้าฝั่งนี้อีกหนึ่งเส้นแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลา เดินสายเพิ่มแล้วก็จ้ำขาที่เหลือของหลอดฝั่งนี้นะครับ จากฝั่งที่เหลือขาฝั่งนี้ขาหนึ่งไปเข้าอีกฝั่งนู้นนะครับ เข้าฝั่งนั้นของขานี้นะครับ อ่าเดี๋ยวทำการจ้ำเลยนะครับ ทำการจ้ำเลยนะครับ อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ อาจจะไม่ชัดหน่อย อ้าวนะครับ มาจ้ำสายต่อกันเลย ขอเวลาจ้ำสายแป๊บนึง ครับ จ้ำสายแป๊บนึงนะครับ จ้ำขาที่เหลือสองข้าง เข้าหากันนะครับ จ้ำฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนู้นเข้าฝั่งนี้เรียบร้อย นะครับ เรียบร้อยไหมดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเสียบไปก็ระเบิด เดี๋ยวเสียบไป ต่อผิด ไม่น่าจะระเบิดนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของมันแล้ว ไม่ยากนะครับ ผมจำ ขาสองขาที่เหลือเข้าด้วยกันนะ ทีนี้ก็ปิดฝาครอบ ฝาครอบนะครับ ทำกันสดๆอย่างนี้นะครับ นี่แหละ จำขาที่เหลือ เข้าหากันนะครับ แป๊บนึงสักครู่สักครู่นะครับ ทำข้างบนนี้นะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับนำหลอด แบบไฟเข้าทางเดียวใส่เข้าไปในรางเลยครับ ชุดขาหลอดนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ลงไหมนะครับ อ่ะ นะครับ ตอนนี้ผมได้ ใส่ หลอดเข้าไปในชุดที่เราดัดแปลง นะครับจากไฟเข้าสองทางเป็นทางเดียวเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะทำการ เปิดไฟนะครับ อ่า ติดเรียบร้อยครับ อ่าจะเห็นได้ว่านะครับ หลอด กรณีหลอดจาก หลอดไฟเข้าทางเดียวนะครับ ดัดแปลง จากขา ที่ใช้ไฟเข้าสองทางอันนั้นนะครับ อันด้านในนู่นนะครับมาใช้กับหลอดอันนี้นะครับไฟเข้าทางเดียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของวงจรนะครับ แล้วโครงสร้างข้างในนะครับของหลอด ก็จะให้เราสามารถ ต่อ ขาไม่ว่าจะเป็น ไฟเข้าสองทางไฟเข้าทางเดียว หรือ ขาแบบมี ballast starter นะครับนำมาใช้กับหลอดทั้งสองแบบนี้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ให้เราเข้าใจหลักการทำงานโครงสร้างข้างในต่างๆนะครับของหลอดต่างๆนะครับก็สามารถ มาทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็นำไปปฏิบัติใช้งานได้นะครับ คลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ